ในขณะที่ทหารเขมรบางส่วนกำลังงมงายกับแม่มดหมอผี ทหารไทยของเราไม่ได้สนใจเรื่องเหลวไหล แต่กำลังเดินหน้ากวาดล้างไอ้พวกสายลับที่มันแทรกซึมเข้ามาในบ้านเรา ล่าสุดเจ้าหน้าที่ชรบที่สระแก้ว ซึ่งลาดตระเวนกันตลอด 24 ชั่วโมง ได้จับกุมบุคคลต้องสงสัยได้หนึ่งคน และพอเค้นไปเค้นมา มันก็รับสารภาพว่าถูกจ้างมาจากฝั่งเขมร ให้เข้ามาเก็บข้อมูลว่าด่านทหารของเราอยู่ตรงไหนบ้าง และกับค่าจ้าง 20,000 เหรียญหรือตีเป็นเงินไทยก็แค่ 162 บาท ขายชาติ ขายศักดิ์ศรีในราคาแค่100กว่าบาท ซึ่งแน่นอนว่างานนี้คุกหัวโต เพราะนี่คือสถานการณ์ด้านความมั่นคง ไม่ใช่เรื่องปกติ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือที่จันทบุรี ฝ่ายความมั่นคงของเราได้จับกุมสายลับอีกคนชื่อเร พร้อมของกลางเป็นโดรนและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งพอสอบสวนไปก็ได้ค้นพบแผนการโจมตี 3 ขั้นตอนที่น่าสะพรึงกลัวของกัมพูชา แผนของพวกมันก็คือจะใช้โดรนลำแรกบินขึ้นไปทิ้งกล่องอุปกรณ์ GPS ลงในพื้นที่เป้าหมายก่อน ซึ่งเป้าหมายในครั้งนี้ก็คือ กองบิน 5 ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พอ GPS ล็อกเป้าได้แล้ว โดรนลำที่ 2 จะทำงานต่อด้วยการทิ้งระเบิดมือ และปิดท้ายด้วยโดรนลำที่ 3 ที่จะซ้ำด้วยลูกระเบิดคอ นี่คือแผนการโจมตีที่ถูกวางไว้เป็นระบบ และถ้าหากพวกมันทำสำเร็จ ความสูญเสียจะมหาศาลขนาดไหน และจากข้อมูลนี้เองทำให้ตอนนี้ฝ่ายไทยได้แจ้งเตือนไปยังทุกอำเภอ ให้เร่งสำรวจสิ่งแปลกปลอม ที่อาจถูกโดรนนำไปหย่อนทิ้งไว้ ขณะเดียวกันที่ศรีสะเกษก็มีคนไปเจอโดรนสีดำตกอยู่ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามันเป็นโดรนที่ใช้ในแผนการชั่วร้ายนี้ด้วยหรือไม่ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าในขณะที่เรากำลังสู้รบกันที่แนวหน้า สงครามใต้ดินและสงครามทางอากาศก็กำลังเกิดขึ้นพร้อมๆกัน นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่สะท้อนให้เห็นว่ากัมพูชาไม่ได้ต้องการจะสู้รบกับเราแค่ที่แนวชายแดน แต่พวกเขามีแผนการจะโจมตีลึกเข้ามาในแผ่นดินของเรา โดยใช้สายลับและเทคโนโลยีโดรน แต่สุดท้ายแผนการของพวกมันก็ต้องพังไม่เป็นท่า เพราะความแข็งแกร่งของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของเรา ที่ทำงานกันอย่างหนักเพื่อปกป้องประเทศชาติและประชาชนทุกคน คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ระหว่างการสู้รบที่แนวหน้ากับแผนการลอบโจมตีจากสายลับ และคุณอยากจะส่งกำลังใจอะไร ถึงเจ้าหน้าที่ชรบที่ทำงานอย่างหนักเพื่อพวกเราบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องตามกระแส podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ